โค้ชเตี้ยระดับตำนาน
ครับมาพบกับผมครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานนะครับวันนี้โค้ชเตี้ยระดับตำนานจะมาพูดคุยถึง การย้ายทีมของเจ้าตองกวินธรรมสัจจานันท์นะครับอดีตผู้รักษาประตูมือหนึ่งทีมชาติไทยนะครับก่อนที่จะทำการชมคลิปนะครับ ช่วยกันครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้โค้ชเตี้ยกับทีมงานด้วยนะครับขอบคุณครับ ซึ่งตอนนี้ครับถือว่าเป็นข่าวหนาหูในวงการฟุตบอลของบ้านเรานะครับตอนนี้การแข่งขันฟุตบอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับได้เลื่อนไปเปิด ต้นฤดูกาลที่ช่วงเดือนกันยายนนะครับเนื่องจากมีการเลื่อนเนื่องจากติดสถานการณ์โควิด -19 นะครับ ซึ่งตอนนี้ครับมีข่าวถือว่าเป็นข่าวหน้าหนึ่งของวงการฟุตบอลไทยครับที่ กวิน จะย้ายมาร่วมกับทีมสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือไทย FC ครับของคุณมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำประธานสโมสรนะครับ โอ้โหซึ่งถือว่าตอนนี้นะครับทีมสิงห์เจ้าท่านะครับได้ทำการเปลี่ยนโค้ช โดยการดึงโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนนะครับกลับมา comeback เป็นกุนซือเพื่อทำทีมท่าเรือคว้าแชมป์ไทยลีก เป็นครั้งแรกนะครับโอ้โหว่าจะทำได้หรือไม่นะครับซึ่งตอนนี้นะครับทีมการท่าเรือครับถือว่ามีปัญหาในด้าน การควานหาผู้รักษาประตูที่ดีเข้ามาสู่ทีมนะครับเนื่องจากตอนนี้นะครับทีมการท่าเรือนะครับมีผู้รักษาประตูเช่นพวกวรวุฒิศรีสุพรรณนะครับถือว่าเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งแล้วก็พวกวัชระบัวทอง แล้วก็นักเตะอีกหลายๆคนครับที่อยู่ในทีมนะครับซึ่งตอนนี้ผู้รักษาประตู เป็นหนึ่งตำแหน่งที่ทีมการท่าเรือควานหานะครับแล้ว ข่าวของกวินที่ย้ายทีมเนี่ยผมได้คุยในเมื่อ EP ที่แล้ว แล้วตอนนี้นะครับทาง ที่ของ OH Leuven เจ้าตองถือว่าการอุ่นเครื่องเนี่ยแทบจะไม่ได้ลงสนามและคุ้นเคยกับสนามเลย แล้วตอนนี้นะครับถือว่าทางการท่าเรือครับได้ทาบทาม ในการยื่นสัญญาให้กับกวินนะครับแล้วก็มีอีกข่าวหนึ่งที่ว่ากวินก็อยากจะกลับมาอยู่ในเมืองไทยนะครับเพื่อแย่งชิง กับให้ตัวเองมีฟอร์มอันแข็งแกร่งในการกลับมาเป็นมือหนึ่งทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราได้รู้กันตั้งแต่ที่ตองย้ายไป OH Leuven แล้วก็มาอยู่ที่คอนซัปโปโรถือว่าการที่ตองไม่ได้ลงสัมผัสกับเกมการแข่งขันฟุตบอลทำให้ตอง เกิดเสียความมั่นใจเป็นอย่างมากอาทิเช่น การที่แข่งคิงคัพ ที่สนามบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่เราไปพลาดที่กองที่เจ้าตองพลาดในลูกนั้นถือว่าทำให้เจ้าตองตอนนี้ครับถือว่าถูกนั่งยามาพอสมควรครับแล้วก็การที่ตองไม่ได้ติดไปช่วงคัดฟุตบอลโลกเนี่ย ทำให้ตอนนี้ ถือว่าตองเนี่ยต้องเรียกความมั่นใจนะครับและก็มีอีกหลายๆเหตุผล ที่ดีลของตองจะกลับมาอีกครั้งเพราะว่าดีลของตองเนี่ยน่าจะเริ่มมาตั้งแต่เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วนะครับหรือว่าซีซั่นที่ผ่านมา เนื่องจาก การเขาเรียกว่าอะไร การเสนอค่าตัวหรือ อะไรหลายๆอย่างของตองเนี่ยไม่ลงตัวเป็นเขาเรียกว่ารายละเอียดข้อตกลงในสัญญานะครับเพราะว่าตองน่าจะย้ายมาที่การท่าเรือทาบทามตองในช่วงซีซั่นที่2หรือว่าเลกที่2ของไทยลีกนะครับ แล้วก็การท่าเรือครับก็ได้แข่งขันฟุตบอล AFC Champions League แล้วก็ได้เห็นหลายๆลูกนะครับที่ ผู้รักษาประตูของเราเนี่ย ของผู้รักษาประตูของคนไทย ถือว่ายังทำได้ไม่ค่อยดีนัก แต่ประสบการณ์ของเจ้าตองเนี่ยที่ทำไมถึงว่าการท่าเรือถึงต้องการกวินมาสู่ทีมเพราะว่าเป็นการอุดรอยรั่วของทีมการท่าเรือนะครับ เพราะว่าฟุตบอลสมัยเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นฟุตบอลบิวอัพที่ต้องเล่นได้ลูกเท้าด้วยแล้วก็การมาเป็นผู้เล่นตัวที่11คือว่า มาเป็นเซนเตอร์ตัวอีกหนึ่งคนสุดท้ายในการรักษาผู้รักษาประตูนะครับ ซึ่งถือว่าตอนนี้ครับการที่ทางท่าเรือเนี่ยได้พูดคุยรายละเอียดตกลงบางอย่างแล้วก็ส่งสัญญาณไปที่ตองว่าจะตกลงเรื่องค่าเหนื่อยค่าตัวอะไรได้หรือไม่ นะครับซึ่งถือว่ากวินเนี่ย ในหลายๆมุมมองหลายๆแฟนฟุตบอลก็อยากให้กวินกลับมาสู่ทีมชาติไทยอีกครั้ง เพราะว่าที่ช่วงคัดฟุตบอลโลกเราก็ได้เห็นว่า ความผิดพลาดบางอย่างของผู้รักษาประตู ทีมชาติไทย เป็นยังไง กวินธรรมสัจจานันท์คือชายคนนี้ถือว่าเทพกวินบินได้การถ้าเขาได้ลงเล่นฟุตบอลเรื่อยๆหรือว่ากลับมาอยู่ในเมืองไทย อาจจะทำให้เขาเห็นฟอร์มเก่งของตัวเองกลับคืนมาแล้ว พาตัวเองกลับเข้าสู่ในยานที่ว่าฟอร์มที่ว่าเทพกวินบินได้อีกหนึ่งครั้ง นี่แหละครับคือ ตอง สิ่งที่จะทำให้ตัวตองกวินน่ะการที่ไปสู้กับทีมทางยุโรปก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งแต่เขาไม่ได้ลงสนามไม่ได้สัมผัสสนามเลย แม้กระทั่งเกมอุ่นเครื่อง แต่นะถือตรงนี้ว่าถ้าตองกลับมาอยู่ในเมืองไทย ผมคิดว่า ทางสโมสรในไทยลีกเนี่ยน่าจะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้ตองกวินกลับมาสู่ในเข็นที่ฟอร์มเก่งอีกครั้งเพราะว่าบางอย่าง ถ้าเราไม่ได้ลงสนาม ก็ถือว่าฟอร์มถึงแม้ว่าเราจะมีความเก่งกาจแต่ฟอร์มอันร้อนแรงของเราก็จะ drop ลงหายไปซ้อมแต่ไม่ได้ลงสนามอันนี้แหละครับถือว่าเป็นวิธีของฟุตบอล การเขาเรียกว่าการที่เป็นคล้ายว่าหมาหัวเน่าดีกว่า เป็นหมาหัวเน่าดีกว่าเป็นหางราชสีห์เรากลับมาอยู่ในฟอร์มและการได้ลงสนามเรื่อยๆเพื่อสร้างความมั่นใจให้ตัวเองเพื่อให้ตัวเองกลับมายืนเป็นมือหนึ่งทีมชาติไทยให้ได้ ตอนนี้ถือว่า เป็นข่าวลือหนาหูอีกครั้งที่ทางการท่าเรือยื่นข้อเสนอไปให้กับทางกวินและ ต้องรอดูว่าจะมีการตกลงรายละเอียดสัญญาอะไรกันหรือเปล่า ที่จะเป็นข้อเสนอที่ทำให้กวินย้ายกลับมาสู่ทีมชาติ ในสโมสรในไทยลีกแล้วก็เป็นอีกหนึ่งทีมคือสโมสรสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC ที่ต้องการกวินธรรมสัจจานันท์เพื่อมาอุดรอยรั่วในตำแหน่งผู้รักษาประตูเพื่อ ทำให้ทีมการท่าเรือมีโอกาสมีขุมกำลังที่จะลุ้นแชมป์กับ สโมสรยักษ์ใหญ่ในไทยพรีเมียร์ลีกเช่นบุรีรัมย์หรือว่า BG ปทุมยูไนเต็ดได้ ในการวิเคราะห์ของโค้ชเตี้ยก็อยากจะให้กวินทร์ ธรรมสัจจานันท์ย้ายกลับมาอยู่เมืองไทยเพื่อเรียกความมั่นใจและเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมชาติไทยนะครับ ในท้ายที่สุดนะครับช่องเรามี3ช่องทางให้ได้รับชมคือ Facebook YouTube Blockdit ครับ The Mustard Seed FC นะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม